You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกับทางพี่ทิพย์กันนะครับว่า CRC นะครับเราถือเป็นโอกาสในการทยอยสะสมหรือยังนะครับเพราะเราไม่ได้อัปเดตตัวนี้มานานมากแล้วนะครับแล้วก็ TVO ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ทิพย์
สวัสดีค่ะบอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะ
เชิญเลยครับขอตัว CRC ก่อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็พอดีเมื่อวานนี้นะคะก็มีการจัด Analyst Meeting นะคะ After Result นะคะก็ มีการ mention ถึงหลายประเด็นซึ่งไฮไลท์ที่เราคิดว่าน่าสนใจนะคะก็ จะเป็นเรื่องของ การทำช่องทาง Omni Channel นะคะซึ่งต้องถือว่าCRC ก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำได้ดีในช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในช่วงไตรมาส 3อะค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ earning ของ CRC อาจจะยังไม่ดีนักเพราะว่าก็ได้รับผลกระทบเต็มๆจากเรื่องของการล็อกดาวน์นะคะณตอนนี้เนี่ยก็มีการล็อกดาวน์ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ที่เวียดนามด้วยนะคะซึ่งเป็นตลาดหลักของ CRC นะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะมาช่วย mitigate impact ตรงนี้ก็คือเรื่องของการทำ Omni Channel นะคะซึ่งในช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเนี่ยสัดส่วนของรายได้ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาทำได้ดีพอสมควรนะคะมาอยู่ที่ประมาณ 17% ของยอดขายไตรมาส 2 นะคะถามว่าปรับตัวขึ้นมาดีแค่ไหนนะคะถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยในสัดส่วนของ ออนไลน์ Omni Channel เองเนี่ยก็อยู่ที่ระดับประมาณ 12% นะคะก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเทียบกับครึ่งปีแรกนะคะ ปีนี้อยู่ที่ 15% แล้วก็ปีที่แล้วอยู่แค่ 8% นะคะสิ่งที่ทำให้สัดส่วนกลุ่มนี้เนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็นเรื่องของการปรับ เรื่องของแอปนะคะทำให้มัน smart มากขึ้นนะคะทำร่วมกับพวก Quick Commerce ต่างๆพวก Grab หรือว่า เจ้าอื่นๆนะคะทำ Grab Mart เนี่ยอันนี้ก็ช่วยเสริมในแง่ของยอดขายตรงนี้ด้วยนะคะ ในแง่ของ ผลกระทบจากการล็อกดาวน์เดี๋ยวกลับมาที่ profitability นิดนึงในส่วนของ Omni Channel ก็คือผู้บริหารก็ยังยืนยันนะว่าในแง่ของการทำความสามารถในการทำกำไรในส่วนของ
ครับ
Omni Channel เนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับออฟไลน์เพราะว่า margin บางตัวอาจจะไม่ได้ดีเท่าแต่ว่าถ้ารวมเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการบริหารจัดการแล้วเนี่ย bottom line ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็มีการ mention ถึงเรื่อง ผลกระทบของการล็อกดาวน์นะคะว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยในภาพของการล็อกดาวน์รอบแรกนะคะประมาณสัก ระยะเวลาก็ ใกล้เคียงกันกับณตอนนี้นะที่ถ้าล็อกจนถึงสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักเดือนครึ่งนะคะ ผู้บริหารก็คอมเมนต์ในเชิงบวกก็คือว่า เขาคิดว่าสถานการณ์ในรอบนี้เนี่ยเขาทางบริษัท handle ได้น่าจะดีกว่าในหลายๆ angle อันที่หนึ่งก็คือแพลตฟอร์ม O2O เนี่ยพร้อมมากกว่าปีที่แล้วมากนะคะการควบคุมต้นทุนเนี่ยทำไปแล้วพอสมควรนะคะรวมไปถึงการบริหารเรื่องของ inventory เนี่ย ที่ monitor ใกล้ชิดมากขึ้นนะคะก็น่าจะทำให้ performance ในช่วงล็อกดาวน์เนี่ยไม่ได้แย่เท่ากับในช่วงล็อกดาวน์ปีที่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารให้ภาพนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าดูในแง่ของเอาค่ะ
พี่ครับ ผมถาม รบกวนถามนิดนึงครับคือ ในแง่ของ Omni Channel เนี่ยนะครับแล้วถ้าเราไปดูในแง่ของภาพรวมของ Same Store Sales Growth เนี่ยที่พี่ทิพย์บอกว่าในเดือนสิงหากรกฎาเนี่ยลบมา 25% เนี่ยนะครับผู้บริหารพอให้เป้าไหมครับว่าแล้วอย่างไตรมาส 3เนี่ยคือเขามองคร่าวๆเท่าไหร่ครับพี่
คือจริงๆก็ไม่ได้ให้เป้านะแต่ถ้าเป็นมุมมองของเราเนี่ยก็คงจะลบอยู่ในระดับนี้นะคะ20กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าภาพที่เราเห็นในเดือนตุลาออกในเดือนคือเดือนที่หนักที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเดือนสิงหาเนาะซึ่งอาจจะลบประมาณ
ครับ
40-50% คล้ายๆกับปีที่แล้วในช่วงที่ล็อกดาวน์แล้วก็พอเดี๋ยว September เดือน กันยาเนี่ย ถ้าเราเริ่มคลายได้บ้างนะคะก็จะเห็น same store ที่ rebound ขึ้นได้โดยเฉลี่ยก็คงอยู่ในกรอบประมาณ 20-30% ได้นะคะอันนี้คือเป็นมุมมองของเรามากกว่าที่จะเป็นแต่ว่าทางผู้บริหารอาจจะไม่ได้ให้
ครับ
ไกด์นะตอนนี้ด้วยความที่ว่าเขายังมองว่าperiod ในการล็อกเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ
โอเคครับ
ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นนะคะก็ จะเหลือในแง่ของ Impact ก็คือ ภาพนะคะณตอนนี้เนี่ยที่ถูกล็อกดาวน์ก็ขออัปเดตตัวเลข ภาพรวมๆก็คือว่าในเมืองไทยเนี่ยมีการปิดไปทั้งหมดเนี่ยที่ถูกล็อกประมาณ29จังหวัดก็จะกระทบกับในแง่ของพื้นที่ขายประมาณสัก 35-40% ของพื้นที่ขายโดยรวมนะคะที่ต้องปิดชั่วคราวนะคะแล้วก็ส่วนของพวกกลุ่มพื้นที่เช่าเนี่ยก็จะกระทบอยู่ประมาณสัก 5-60% นะคะ ส่วนที่เวียดนามเนี่ยลักษณะการล็อกดาวน์คล้ายๆกับเรานะคะแล้วก็จะโฟกัสอยู่ในส่วนของเมืองหลักๆอย่างโฮจิมินห์นะคะก็กระทบกับพื้นที่ขายประมาณสัก 30-35% แล้วก็พื้นที่เช่าก็จะในโกมอก็จะอยู่ประมาณ 60-65% นะคะเราเองยังคิดว่ากำไรในไตรมาส 3 อาจจะยังเป็นอีกไตรมาสหนึ่งที่จะโชว์ผลขาดทุนนะคะแล้วก็จะน่าจะฟื้นตัวนะคะเป็นบวกได้ในไตรมาส 4 ค่ะเรามองว่าการฟื้นตัวจะทำได้เร็วเพราะว่าฐานลูกค้าของ CRC จะเป็นกลุ่มที่น่าจะมีกำลังซื้อค่อนข้างดีนะคะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะของ CRC ค่ะ ไม่แน่ใจบอมมีเพิ่มไหมคำถามไหมคะหรือว่าเราข้ามไป
ครับ พี่ครับผมถาม
ค่ะ
เรื่อง ตัว คนนิดนึงครับคือเนื่องจากว่าบริษัทที่พี่ทิพย์ cover เนี่ยนะครับผมถามรวมๆเลยนะครับจริงตัวเฉพาะตัว CRC CPO CPF ต่างๆเนี่ยนะครับ เวลาเขามีการปิดไปเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะคนหมายถึงว่าจะคนที่อยู่ที่ช็อปเนี่ยเขาก็อาจจะ กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ตรงนี้เวลามันกลับมาเปิดมันจะมีปัญหาไหมครับพี่
จริงๆ โดยส่วนใหญ่ไม่เขาก็ไม่ได้ให้หยุดทำงานนะ ก็ยังหมุนไปทำหน้าที่อื่นๆนะคะใน store ถึงแม้ว่า store จะปิด เพราะว่า เช่นโดยเฉพาะอย่างเช่น งานในส่วนที่ทำ Omni Channel อย่าง
ครับ
New Service ที่เขา introduce มาใหม่ในช่วงต้นไตรมาส 3 ก็คือ remote personal shopper นะคะ ก็คือเหมือนกับพนักงานก็จะไป catch up ลูกค้าแล้วก็ contact ลูกค้าผ่านออนไลน์นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เรื่อง inventory เนี่ย โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะไม่ใช่แค่ CRC อย่างเดียว ก็อย่าง CPALL เองเนี่ย ก็อย่าง night shift ที่ต้องปิดเนี่ย เขาก็จะหมุนพนักงาน มาทำ delivery มากขึ้นในช่วงกลางวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงาน per store ในช่วงกะที่เปิดได้ก็อาจจะมากกว่าปกตินะโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ให้พนักงานหยุดทำงานนะ ส่วนใหญ่จะแค่หมุนหน้าที่ฟังก์ชันไปทำใน
ครับ
งานอื่นๆที่มีงานกระจุกอยู่คือต้องการ require ตัว labor ที่เพิ่มขึ้นนะคะ
โอเคครับแล้วสุดท้ายแล้ว valuation พี่ทิพย์มองว่าระดับปัจจุบันตอนนี้เป็นระดับที่เริ่มน่าทยอยสะสมหรือยังครับ
เรามองว่าเริ่มน่าทยอยสะสมแล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังณราคาประมาณ30 31 บาทเนี่ย เราคิดว่ามันค่อนข้างตอบรับในแง่ของปัจจัยเรื่องของการล็อกดาวน์ไปพอสมควรแล้ว ในขณะที่อย่างที่เรียนก็คือเราคิดว่าการฟื้นตัวจากของ CRC จะเห็นได้เร็วนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ย เรา เป็นระดับที่น่าสนใจ แต่ปัจจัยระยะสั้นจริงๆ อาจจะยังไม่ได้ชัดนักนะคะ แต่ว่าเป็นระดับที่สามารถสะสมได้ แล้วก็ การฟื้นตัวจะไปเห็นชัดเจนก็คือในไตรมาส 4 ค่ะ
โอเคได้ครับและสำหรับตัว TVO ครับพี่ทิพย์
ค่ะ TVO ก็เป็น meeting after result เหมือนกันนะคะ ก็ บริษัทก็ให้ภาพนะคะในแง่ของราคาถั่วโลกนะคะ แล้วก็ lead to ตัว earning ที่เราจะเห็นในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ขอสรุปภาพอย่างนี้ค่ะ คือในแง่ของราคาถั่วเหลืองในปัจจุบันเนี่ย บริษัทมองว่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบนะคะ เพราะว่า เป็นเรื่องของ output นะคะ เรื่องของปริมาณผลผลิตที่ออกมาเนี่ย ที่สหรัฐอเมริกาใน crop ปัจจุบันเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่ดีขึ้นนะคะ ตาม สภาพภูมิอากาศที่ค่อนข้างเอื้อในบางพื้นที่นะคะ แล้วก็เรื่องของ demand ที่ชะลอตัวลงจากหลักๆก็คือตลาดที่จีนนะคะ เขาประเมินในแง่ของราคาเนี่ยควรจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณ 13.5 ถึง 14.5 เหรียญต่อบุชเชลนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ในแง่ของตลาดน้ำมันนะคะตลาดน้ำมันพืชนะคะก็ภาพรวมเนี่ยจะค่อนข้าง tight กว่า ตลาดถั่วเหลืองแล้วก็กากถั่วเหลืองนะคะเพราะว่า ตอนนี้มันมีเรื่องของสต็อกเนี่ยของตลาดโลกเนี่ยที่ไปฮิตต่ำในระดับต่ำสุดในรอบ 20 ปีแล้วก็ประกอบกับเรื่องของผลกระทบจาก ปาล์มนะคะที่ output ออกมาได้ไม่ดีนักนะคะทำให้ราคาปรับเพิ่มขึ้นไปอันนี้เป็นผลกระทบจากโควิดเลยเพราะว่าแรงงานไม่สามารถเข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะคะในประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะอย่างมาเลเซียแล้วก็ อินโดนีเซียนะคะอันนี้ทำให้ demand ของส่วนของน้ำมันพืชเนี่ยยังค่อนข้าง strong อยู่นะคะ mix กันแล้วเนี่ย เชื่อว่า performance ในช่วงไตรมาส 3 ของ TVO เนี่ยในเชิงของเซลล์เนี่ยน่าจะยืนได้ใกล้เคียงกับไตรมาส 2 หรืออาจจะดีกว่าเล็กน้อยแต่ตัวที่จะ ลดทอนความ ดีของยอดขายก็คือเรื่องของ margin ที่ น่าจะ soft ลงนะคะเพราะว่า ต้นทุนของถั่วเนี่ยก็เฉลี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องตามราคาของถั่วที่ขยับขึ้นมานะคะ ผู้บริหารก็มีคอมเมนต์เหมือนกันว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยที่ค่าเฉลี่ยของ gross margin ค่อนข้างสูงอยู่ที่ประมาณ 15.3 เนี่ยอันนี้มันเป็น benefit จากเรื่องของ gap ของราคาระหว่างราคาปัจจุบันกับเรื่องของ inventory ราคาต้นทุนในสต็อกเพราะฉะนั้นเนี่ยในครึ่งปีหลังคงจะ normalize มากขึ้นนะคะแล้วก็มองไปไกลกว่านั้นเนี่ยในไตรมาส 4 ก็จะมีประเด็นเรื่องของ maintenance shutdown ในส่วนของ กากถั่วเหลืองนะคะซึ่งจะทำให้ capacity น่าจะลดลงประมาณสัก 10% อันนี้น่าจะกดดันตัว sales ในไตรมาส 4 แล้วก็เรื่องของ margin อยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วเราคิดว่า earning สำหรับปีนี้ของ TVO อาจจะ peak ไปแล้วในช่วงไตรมาส 1 นะคะแล้วก็จะ normalize มากขึ้นในครึ่งปีหลังนะคะเรายังไม่เห็นปัจจัยในระยะสั้น ที่จะผลักดันราคานะคะก็เลยยัง
อืม
maintain neutral target ไปอยู่ที่ 33.6 แต่ อยากจะ ทิ้งประเด็นให้ท่านนักลงทุนอัปเดตหรือว่าสังเกตนะคะก็คือว่า ราคาถั่วณปัจจุบันเนี่ย คาดว่าจะทรงตัวในไซด์เวย์แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนนะคะจะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของสภาพภูมิอากาศในการปลูกเนี่ยในประเทศบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินานะคะซึ่งอันเนี้ย อาจจะมีความกังวลเรื่องของแล้งเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะคะแล้วก็ ถ้าจะอัปเดตในแง่ของสถานการณ์จริงๆเนี่ยเราคิดว่าเราจะเห็นชัดเจนขึ้นในช่วง ตุลาพฤศจิกานะคะเทรนด์ตรงนี้จะชัดเจนขึ้นนะคะ
อืมโอเคชัดเจนมากนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับ
ขอบคุณค่ะ